มาแล้วค่ะยำแหนมสดนะคะพริกโคตรเผ็ดนะคะยกพริกมาทั้งสวนค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยำกินง่ายๆนะคะจะพาเพื่อนๆมาทำยำแหนมสดพริกโคตรเผ็ดยกพริกมาทั้งสวนนะคะ มีพริกสดปั่นนะคะน้ำมะนาวสดต้นหอมผักชีค่ะมีน้ำปลา มีพริกแดงพริกเขียวซอยค่ะมีน้ำเชื่อมนะคะมีแหนมค่ะแหนมสดแล้วก็มีหอมแดงค่ะมาดูวิธีทำค่ะเพื่อนๆนำแหนมนะคะมาสไลด์บางๆนะคะทิ้งไว้นะคะ เรามาเริ่มทำน้ำยำนะคะ ใส่พริกสดปั่นค่อนข้างละเอียดประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ เอารสจัดๆตามใจเลยค่ะ แต่สูตรนี้ขอรสจัดนิดนึงนะคะน้ำมะนาวสดสามช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำปลานะคะสองช้อนโต๊ะ น้ำเชื่อมหรือน้ำหวานนะคะสองช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เริ่มใส่หอมแดงลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบนะคะ
ถือมาแต่ไกลแล้วพี่ ถือมาไกลครับเนี่ย
ตามด้วยต้นหอมผักชีนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้านะคะให้เข้ากัน แล้วก็เรามาใส่แหนมนะคะแหนมสดที่เราสไลด์ทิ้งไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบนะคะ สูตรนี้สูตรเด็ดนะคะ รสจัดจ้านนะเผ็ดโคตรๆค่ะ เพื่อนๆไปทำกินกันได้นะคะ ทำง่ายๆยำก็ง่ายทำก็ง่าย มาเริ่มจัดจานเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆ เรามาโรยหน้านะคะด้วยพริกสดนะคะเขียวแดง ซอยสไลด์ทิ้งไว้นะคะเอาแบบว่าเผ็ดๆลงไปเลยค่ะ ตามด้วยนะคะ ถั่วคั่วค่ะ หนึ่ง สอง ประมาณสองช้อนโต๊ะนิดๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ยำแหนมสดนะคะ โคตรเผ็ดพริกยกทั้งสวนมาเลยค่ะ เมนูนี้ทำกินง่ายๆนะคะ ยำก็ง่ายค่ะ มีติดว่านไว้นะคะ ไม่เสียหลายนะคะ